สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับเดินทางมาที่วัดปู่ สี่สิบ ท่านผู้ชม นำรายชื่อ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับมาเปิดดวงน้ำปูให้นะครับก่อนวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ครับเพื่อได้โชคเพื่อได้หมานท่านผู้ชม มาชมบรรยากาศได้พี่น้องเด้อมาแล้วก็ต้อง
จะเปิดให้ เอฟ ซี นั่นอยู่นะ
จะเปิดด้วยไหมครับ มาแล้วก็ต้องมาเป็นลูกศิษย์ปู่เนี่ยครับผมจะได้โชคจะได้หมานนี่ครับ มาแล้วก็กินข้าวอยู่วัดนี่แหละท่านผู้ชมบรรยากาศ
เอ้าผู้อยู่ไกลบ่ได้มาอื่นน้ำลายบัดนี้ อื่นน้ำลายเอาบ่จังจะได้โชค
<laughs> ครับ จะได้โชค
ผู้บ่ได้มา
กะ เอากะคิดสิว่าได้มากินน้ำละพ่อเพชรคิดสิว่าได้มากินน้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละ
มามามาเบาเท่า
นี่ นี่ครับเบิ่งพอซักกินพี่น้องกินข้าวกับแตงโม นะครับผมเป็นมันสวิรัติเด้อครับพอซักเพิ่นบ่กิน
เพิ่นบ่กินเพิ่นบ่กินเนื้อสัตว์ครับ
เนื้อสัตว์ เพิ่นบ่กินเนื้อสัตว์แม่นบ่
ไว้บ่
อย่ามาคุย บ่กินเนื้อสัตว์เนื้อสด
บ่ บ่กินเนี่ยสัตว์จังได้กินกินตะลาพุ่นน่ะ
นั่นล่ะ
เออเอาท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวเบาเถาไปเตรียมรายชื่อนะครับเดี๋ยวจะนำรายชื่อให้ปูของแม่สินกับ เอฟ ซี จะเปิดน้ำมันบ่ครับ
แมน
เออ
เอฟ ซี ก็บอกอยู่ว่าเปิดก่อน
เอา น้องประเพชรถือว่าได้กินน้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละถือว่ามานั่งกินน้ำแล้วเนี่ย
ให้เปิดก่อนหวยออก
อืม จังได้โชคพี่น้องปูว่า นะเป็นลูกศิษย์กินข้าววัดน้ำปูแล้วจังจะได้โชค ได้หมานเพิ่นว่าท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวไปเตรียมรายชื่อให้ก่อนครับ นะครับผมเดี๋ยวนำรายชื่อให้ปูท่านผู้ชม นี่ครับ รายชื่อนะครับพี่น้อง รายชื่อ เอฟ ซี ที่มันฝากบ่าวเถานะครับมาเปิดดวงน้ำปูพี่น้อง นะครับ เห็นชัดบ่พี่น้องนะครับอันนี้ของบ่าวเถาหนึ่งหนึ่งหน้ากระดาษนะครับท่านผู้ชม ของบ่าวเถาหนึ่งหน้ากระดาษเด้อมาเปิดดวงให้แล้วอันนี้ของ เอฟ ซี แม่สิน แม่นมาแม่สิน
แมน
อ่ามาเปิดให้แล้ว
อ่าเปิดก่อนหวยออก
แม่สิน เปิดก่อนวันที่สิบหกนะครับอ่าสองหน้ากระดาษ
แมน เอฟ เอฟ ซี กะเรียกร้องมาหลายว่าเปิดไปโน่นนี่นั่นละ
อ่า นะครับของแม่สินสองหน้ากระดาษ
อ่า แมนค่ะ
ท่านผู้ชม ของแม่สินสองหน้ากระดาษเด้อเอา อันนี้ของบ่าวเฒ่าเบิ่งได้ซื้อเอา
เบิ่งไล่ซื้อเด้อเบิ่ง เบิ่งไล่ซื้อเอาเด้อ เอฟ ซี
อ่านะครับเบิ่งได้ซื้อเอา เอาเดี๋ยวจะนำไปให้ปู นะครับเอาแม่สินเลยเปิดให้แล้ว
แมน ยกมือสาธุเอาเด้อ
ยกมือสาธุเอานะครับเนาะ
อ่า
ครับผม ครับท่านผู้ชมครับนำลายซื้อให้ปูเปิดดวงให้นะครับผม ยกมือสาธุเอาเด้อท่านผู้ชม
ยกมือสาธุเอาเด้อครับ
ครับ เพราะว่าเดี๋ยวปูก็จะทำพิธีต่อให้เลยนะครับ
ขันขันขันนั่นมักเด่นกะ ครับ
ครับ เอามาฟังงวดนี้น้ำกันนะครับสรุปโค้งสุดท้ายแล้วนะพอเนาะ
โค้งสุดท้าย
ครับปู
โค้งสุดท้าย
สรุปโค้งสุดท้าย
นี่คือ สุดเต็ม
ชุดเต็มปะปู
สุดเต็ม
ครับ
สุดเต็ม
ครับ
เต็ม
อันตัวนี้จะเป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ด
ครับผม
ถ้าตัวนี้จะเป็นงวดที่สามสิบสอง
ครับ
อันนี้ก็พอท่านลดอันนี้ก็พอท่านได้ลด ส้นกันที่สองตัว
โอ้ ชนกันที่หนึ่งหกกับสองหก
แมน
อืมครับปู
อันนี้หลักหน่วยก็พอได้ในรถนี่ คันผู้ใดจะจับเอาไปใส่ก็ใส่ได้
ครับ
หลักหน่วย งวดที่สามสิบเอ็ด
หน่วยบนปะปูห้าหกเจ็ด
แมน
หน่วยบน
งวดก่อนมันหนึ่งกับสาม
ครับ
อันข้างบนนี่ยังหลักสิบบน
ชุดเต็ม
หน่วยอันนี้หลักสิบ
หลักสิบหลักสิบบน
ครับ
แมน หลักสิบไม่มีเก้าไม่มีศูนย์นะสิไหม นี่ ปกติมันจะเป็น หกมีแต่ในในหน่วยมันมากับนี่นี่
ครับ
มันจะมีสี่คู่กับพร้อม
ครับ
มันใน ในหลักสิบ บ่มี ศูนย์กับเก้ามันมา
ครับปู
เขาเน้นหน่อยๆนะ นี่แบบนี้ เขาจะเน้นที่ หกหลักหน่วย
หลักสิบเอาแค่หนึ่งกับสองเท่านั้นปะปู
หลักสิบบ่มีสาม หลักหน่วยบ่มีสามมันมา
แม่นครับ
ฮะ มันก็เหลืออยู่สี่คู่นี่กลับพร้อมมาซื้อนี่ไหม
อาจจะหนึ่ง
ครับ
นี่คือตัวนี้ ชุดเต็มมันจะเป็นสิบ เป็นแปดชุดกลับด้วยเป็นสิบหกชุดเป็นสิแม่
ครับ
นี่แหละ มาในห้องแล้วมาเน้น สิบนี่ก็อยากมามันมาหกแต่ว่ามันเด่นเด่นที่หกอยู่ดิแต่ว่าเรา
ครับ อืม
เอาจังสี่ไปเลย ตัวนี้ ตัวนี้ก็มาเป็นงวดที่ สามสิบสองใช่ไหม
ครับ
เอามาส้นกันเลย
อืม
มันจะเป็น
ครับปู
ชนสองคู่แต่ว่าเขาเน้นสุดๆก็คือหนึ่งหกไปเลย
หนึ่งหกไปเลย
งานเม็ดเดียวนี่
ครับวิ่งบนสามกับหกแต่ว่าสามบ่มีให้เด่นไปที่หก
แมน
โอ้ปู
หกตัวเดียว
อืมถ้าจับก็หก เอ่อ
มันจะเป็นหกเก้าหกศูนย์ หกหนึ่งหกสองใช่ไหม
หกอยู่หลักหน่วยหรือหลักหลัก
ตกกลับ มาได้ทั้งสิบทั้งหน่วย
อยู่ มาได้ทั้งสิบทั้งหน่วย
แมนมาได้ทั้งสิบทั้งหน่วยแต่ว่าเขาเน้น นี่ มาได้ทั้งสิบทั้งหน่วย
ครับ
มันจะเป็น สี่คู่กับอีกสองคู่เป็นหกคู่ตรงๆใช่ไหม
อืม ครับปู
มันบ่มีศูนย์บ่มีเก้ามันมาหลักสิบมัน
ครับ
มันจะเป็นหลักสิบเต็มอีดี มันเขาเลยเอาหกคู่นี่ มันยิ่งใส่หกคู่นี่
ครับ
มันก็เดินมาสามสิบเอ็ดงวดแล้ว
อืม
มันจะเป็นงวดที่สามสิบสองป่ะ
ครับ
คันตัวนี้ลด ตัวนี้ถือ ก็ดีไปตัวนี้ผิดตัวนี้ก็ถือ
ครับผม
ครับ คันสองอันนี้ถือทั้งสองเนี่ย มันจะออกจังซี่ หนึ่งหกสองหกแต่ว่าแต่ว่าสองหกออกไป
หนึ่งหกสองหก
ประเทศลาวล่ะ
ครับปู <laughs> มือมือขึ้น
มือขึ้น
มือขึ้น
มือขึ้นนี่
แมน
แม่นปูมือ
แมน
เอาปูอันนี้สุดเต็มบ่ครับนี่สองฟังนี่
ขึ้น ชุดอืม
นี่มันกระเต็มมันเสียแล้วนี่นะ
อืมถ้าจับสามอืม
สามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามสองใช่ไหมหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง
จับสองอ่า มาได้ทั้งสิบทั้งหน่วย
คือตัวนี้แหละ
อ่าชุดเต็มอืม
แมนห้อกลับความมันสินะ มันจะเดินต่อเนื่องเขาจะเข้ามาเศร้าหกงวด
แม่น
งวดนี้เป็นเศร้างวดที่เศร้าเจ็ด
ครับ ถ้าชุดเต็มสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามสอง
บานเขาเล่นเน้นไปเลยนะ นี่คันเขาเอาตัวนี้ มันจะเป็นสุดนี่
ครับผม
มันเขาเรียกเอาตัวนี้มันเน้นนะเน้นง่ายๆว่าต้องเฮ็ดสลับซับซ้อนหลาย
ชุดเต็มจะได้แปดคู่แมันมาปัว
แมนได้แปดคู่
กลับตัวด้วย
แมน
ครับอืม
กลับตัวด้วยบัดเขาแล้วมาเน้นให้ หกมีในหลักสิบเขาก็เอาไว้
ครับผม
หกมีในหลักหน่วยเขาก็เอาไว้สิแม่นะ
ครับปู
มันจะเป็นสี่คู่
ครับ
นี่ล่ะ ในหลักหน่วยบ่มีสามในหลักสิบบ่มีสามนี่มันก็เลย เป็นตัวร่องตัวยังไปเห็นบ่ตัวบ่ออกกระเทียจังซี่นะมันออกแต่ไหน
ครับ ครับ
เขาก็เลยคัด เก้ากับศูนย์ไม่มีในหลักสิบจังซี่นะ
ครับ
นี่ มันก็เลยเลยอยู่หกคู่ เมื่อหกคู่มาเทียบหกคู่นี่เหลืออยู่สองคู่มาส้นกันสองคู่
ครับ
มันส้นทุกงวดออกทุกงวดนะ
ครับ
นี่แหละเขาก็เลยยกมาไว้นี่ตัวที่มันส้น
หนึ่งหกสองหก
แมน
วงกลมที่หนึ่งหกเม็ดเดียวกลับตัวด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ
แมนบานี้เขาเลยเห็น หลักร้อยมันบานี้
หลักร้อยครับปู
หลักร้อยมันเป็นสูตรใหม่ดอกสูตรที่เขาบ่ท่านได้ปล่อยหั่นนะ
ครับ
มันหลายสูตรนะ หลักร้อยมันจะได้แปดตัวเดียวเฮาสองสูตรส้นทักอย่าง
ครับ
ส้นส้นคนจะส้นสิบเก้างวด ส้นสิบเก้างวด มันก็เดินตั้งสิบเก้างวดงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบ
ครับ
แปดตัวเดียว
แปดตัวเดียวเน้นให้เลยแปดหนึ่งหกติปู
แมนงวดก่อนกับ้เก้าตัวเดียวใช่ไหม
โอ สามตัวหางเดียวท่านผู้ชม หลักร้อยแปดตัวเดียว
สามตัวหางเดียว ถ้ามันจะเป็นงวดที่ยี่สิบวะ
ครับปู
ให้เป็นแนวทางเลยได้เนี่ย
ครับอืม
<laughs> นั่นแหละ จะเป็นอย่างนี้ บางเขาเลยเอา สูตรหลักหน่วย หลักหน่วยมันจะเป็นจังซี่งวดก่อนไหนมันมาเขาจะ
ครับ
เขาจะเอาตัวนี้ สูตร ตัวนี้มันมาหลักสิบ
ครับ
เลขล่าง จะเป็นสี่คู่เลขเด่น เขาส้นกันเบิ้งยี่สิบห้ายี่สิบห้างวดเห็นไหม คู่งวดเนี่ยมันจะออกแล้วจังสี่ส้นตัวแดงออกตัวนั้นสิไหม
ครับปู
งวดวันใดเขาเขาเด่นสี่แต่มันบอกสี่มันออก หกสามสิไหม
ครับ
มันออกจังสี่ไหม บางงวดนี้เขาเลย ตัวเด่นก็เอาตัวบ่เด่นก็เอางวดนี้มันเด่นห้าแปดนี่มา
นอกแบบ
นี่ละ
พี่น้องแคปหน้าจอได้ลางบัดนี้
อันนี้คือ ตามที่ ขันเขาเอาจังสีมันจะถือคู่งวดนี่ ตามสถิติมันนี่
ครับ ครับ
ตัวนี้ว่าได้ออกอยู่อันนี้คือเต็มเต็มเต็มที่เขาส้นแล้วเฮ็ดแล้วนะหลักสิบหลักหน่วยแล้ว
ครับ
มันบ่ได้ออกได้กลมตัวกันจักเทีย มันจะเป็นตัวตรงๆห้าชุด เป็นนั่นก็ว่ามีสี่ สาม สี่ ห้าตัวกลับสินะ เอาไปจะเขียนหลายแมน
ชุดล่าง กลับเฉพาะเก้าหนึ่งกลับด้วย
แมนในวงกลมกลับด้วย
ครับ ในวงกลมกลับด้วย
นี่คือตัวอันนี้คือตัวเน้นมัน
ครับปู
ห้าแปดตัวเดียวนี่ไหม
โอ้ ล่างวิ่งหนึ่งกับแปด
แมนหนึ่งกับแปด
หนึ่งแปดห้าแปดเก้าแปดวงกลมที่เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งนี่กลับตัวด้วย
นี่งวดก่อน งวดก่อนตัวตัวเด่นมันก็สามสี่เจ็ดเป็นมา
ครับ
นั่นแหละมันยังเดินตัวงวดอยู่ สามสี่เจ็ดนั่น
ครับปู
มันมาสามงวดก่อนน่ะ งวดนี้ มันเจ็ดหนึ่งแปด
ครับ
มันเจ็ดบ่มีในหลักสิบหลักหน่วยมันเลยเหลือแต่หนึ่งกับแปดนั่นคือตัววิ่ง
ครับผม
ตัววิ่งก็เดินดี หลักสิบหลักหน่วยก็เดินดี
ครับ
มานี่เมื่อเฮาหลักสิบหลักหน่วยมาแล้วมันจะได้จังซี่ นี่คือเต็มสุดของมัน
ครับ
มันบ่ทันได้หลุดตัวนี้ก็บ่ทันได้หลุด
ครับ
เฮาเลยเอาแต่ตัวนี้แปดกับหนึ่ง ถ้าแปดมาจะมาหลักหน่วย บ่มาหลักสิบ
ครับผม
ถ้าหนึ่งมาจะมาทั้งสิบจะมาทั้งสิบทั้งหน่วย
ครับ
นี่ วันนี้เก้าหนึ่งนี่มันเลยเป็นหนึ่งเก้าของสิบได้
ครับผม
ส่วนส่วนแปดหนึ่งเป็นไปบ่ได้เพราะว่าแปดมาหลักหน่วยได้อย่างเดียว
แปดมาได้หลักหน่วย
แต่วันหนึ่งมาได้สิบหน่วยสิไหม
ครับ
มันจะมากสิ กลับได้ตัวเดียว
กับเฉพาะตัวที่วงกลมเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะปู
แม่นนอกคันตรงตรง
ห้าแปดนี่เน้นตรงๆเลยป่ะปู
ตรงตรง
ครับท่านผู้ชมสังเกตได้พี่น้อง
มันมันจะเป็นงวดที่เศร้าหกวัน ตัวเน้นๆนี่
ครับผม
มันจะเดินต่อถ้ามันเดินต่อมันจะเป็นห้าแปดเลย
อืม ครับ
มันจะเป็นจังซี่
อืมเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อชุดบนชุดล่างนะครับหลักร้อยนะครับสูตรนี้ปู่ฟันที่แปดตัวเดียว สำหรับหลักร้อยนะครับชุดบนวิ่งสามกับหกด้วยพี่น้องเด้อนะครับ เด่นบนเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับจับประกบก็จะได้แปดคู่กับตัวด้วยปูขัดเด่นไม่แค่สองคู่ท่านผู้ชมครับหนึ่งหกกับหนึ่งสองวงกลมที่หนึ่งหกชุดบนกับตัวด้วยได้พี่น้องเด้อหนึ่งหกหกหนึ่ง สองหกหกสองจับหลักร้อยครับปูเน้นให้แปดตัวเดียวแปดหนึ่งหกชุดเดียว นะครับท่านผู้ชมสำหรับชุดบน ชุดล่างนะครับวิ่งหนึ่งกับแปดครับหนึ่งแปดห้าแปดเก้าแปดตรงๆเน้นที่ห้าแปดนะครับ
นี่ตัวกันก็งามด้วยนี่
อ่าตัวกันสามหนึ่งสามแปด
ตัวกัน อ่าสามแปดนี่ตัวงามด้วยนี่เป็น
สามหนึ่งสามแปดแต่ว่าพอท่าน
อ่าเอา
สามแปดนี่เป็นตัวเน้นเลยงามด้วยนี่
ได้ออกตัวกัน
อ่าครับ
พอท่านได้ออกตัวกันดอก
ท่านผู้ชม
อ่า บอลบอกกับยาม
มันก็เต็มสูตรมัน
<laughs> วงกลมเก้าหนึ่ง
<laughs> ออกได้คือกัน
เก้าหนึ่งกับตัวด้วยนะปูเนาะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
แม่นกลับได้ตัวเดียวนอกคันตรงๆ
สังเกตตัวเน้นพี่น้อง ห้าแปดนี้ตรงๆจะเน้นอยู่เก้าหนึ่งกับห้าแปดเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับกราบขอบคุณขอบคุณปูพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
อ้าว